ในตอนนี้มีชื่อว่าฟิลเตอร์สีและเทคนิคที่คล้ายกัน ก็จะเป็นการเรียนตัว Photo Filter ในรูปแบบการทำโทนภาพซะมากกว่านะครับ Photo Filter มีอยู่ 2 รูปแบบที่คุณจะเรียกใช้ได้ วิธีที่ 1 ไปที่ Image เลือก Adjustments แล้วก็เลือก Photo Filter นะครับ วิธีที่ 2 เรียกในรูปแบบ Adjustment Layers นะครับ ก็ไปที่ตัวไอคอนครึ่งทึบครึ่งกลวงเนี่ยนะฮะแล้วก็เลือก Photo Filter จุดๆๆคุณก็จะได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ผมจะเรียกวิธีแรกก่อนแล้วกัน เพราะง่ายดีแล้วก็เห็นตัวหน้าต่างโต้ตอบชัดกว่านะครับ มันจะเป็นแบบนี้ วิธีการที่คุณจะต้องทำกับตัว Photo Filter คือ 1. เลือกฟิลเตอร์ที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะฮะ อันไหนผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์พวกนี้เขาก็เลียนแบบตามฟิลเตอร์ที่ขายในตลาดนะครับ ปัจจุบันเราก็อาจจะให้ความสนใจกับเรื่องฟิลเตอร์เหล่านี้ลดลงละ แล้วคุณก็เลือก density ว่าอยากจะให้อุ่นขึ้นประมาณไหน เห็นไหมครับ โดยที่เขามีตัวเลือก preserve luminosity ก็คือการละเว้นนะครับ ส่วนสว่าง หรือทำให้ส่วนสว่างมันดูดีขึ้นอ่ะ ถ้าคุณเอาออกมันก็ไม่ดีไง เห็นไหมฮะนะครับ แค่นั้นเองทำเครื่องหมายถูกตรง preview ไว้ด้วยนะฮะ วิธีที่ 2 เลือกสีเอาเองนะครับ ถ้าสีที่ Photoshop มีมาให้คุณไม่รู้สึกพอใจ ก็ใช้สีที่คุณพอใจได้เลยครับ แค่นั้นเองง่ายไหมแล้วคุณก็ต้องใช้ density เหมือนกัน เท่านี้ครับ วินี่คือการใช้งานวิธีที่ 1 นะ วิธีที่ 2 นะครับ เลือกในรูปแบบของ adjustment layers ถ้าเกิดคุณทำหนักไปแล้วเนี่ย คุณก็ไปลด opacity ได้ แต่จะไปลด opacity ทำไมในเมื่อ density <laughs> คุณก็เลือกได้เห็นไหมฮะ แค่นี้เองอะการใช้งาน Photo Filter ไม่มีอะไรเลยนะครับ ปัจจุบันมันมีหลายวิธีที่คุณย้อมโทนภาพได้ บางวิธีอาจจะถนัด บางวิธีไม่ถนัด บางวิธีซับซ้อน บางวิธีเรียบง่าย ก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการแบบไหนแล้วมันตอบสนองความต้องการ คุณได้แบบไหนอยู่ที่เหมือนกับว่า คุณจะปลูกพืชอะนะฮะแล้วคุณอยากจะขุดดินอะคุณจะใช้ช้อนก็ได้อะใช้จอบก็ได้ ใช้เครื่องขุดก็ได้นะครับ มันก็ขุดเหมือนกัน แต่ว่าวิธีไหนอะมันง่ายแล้วคุณเข้าใจได้ดี ก็ใช้วิธีนั้นนะครับ